เมืองปักเพิ่มอีกพันหนึ่ง อ่าเอาแล้วครับ เป็น คู่นี้ค่าน้ำมันลดไปกับ สองหมื่นแปดพัน นี่ถือว่าเป็นมวยใหญ่สำหรับคืนนี้อีกคู่นะครับ เป็นมวยที่มีฝีมือนะครับต่อยเวทีใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ ค่าน้ำมันลดไปกับ สองหมื่นแปดพัน บาทครับ สุดแดน กับยอดศิลาเบิกแล้วใช่ไหม เพชรภูผากับฮักตราเบิกได้เลย เพชรเพชรภูผา เพชรภูผากับฮักตราครับเบิกได้เลย และคมแฝดกับเดวีวุฒิเบิกรอคู่นี้ลงถึงเบิกนะครับ ยกยก บอกยก ยกที่หนึ่งครับ เพชรนำโชคกับเมืองปักเล็ก แข้งซ้ายเมืองปักเล็ก ซ้าย ออกซ้ายครับ ยังไม่มีอะไร แข้งซ้ายครับ โอ้ เมืองปักเล็กขยับเข้าหาครับ ซ้ายกับขวา นี่เป็นยกที่หนึ่งครับเพชรนำโชค พับในครับ เมืองปักเล็ก ขวัญศอก โดนศอกด้วยกันทั้งคู่เข่าขวา ศอกซ้ายครับ โดนเข่าขวาเหมือนกัน ขยับถีบไว้ แข้งขวาโดนซ้ายคืนมา พับในโดนซ้าย ฟันศอกครับ แข้งซ้ายมือปักเล็ก ไม่ถึง ถีบ แข้งขวาครับ โดนซ้าย หมดยกที่หนึ่งครับ คู่นี้เป็นเพชรนำโชคนะครับ คู่ต่อไปสุดแดนสิทธิ์หนุ่มอาร์ตกับยอดศิลาสอศิลาชัยครับ พอสุดแดนกับยอดศิลาแล้วเป็นเพชรภูผาสอบุญเสน่ห์ยิมกับฮักตรานะครับ ตามไปด้วยคมแฝกชอแชมเปี้ยนกับเด วีวุฒ แล้วจะไป ปิดท้ายที่ฮัก กับเฮงครับ ปิดท้ายนะครับ ตัวน้ำมันพันมือหมดเลยนะครับเหลืออีก สี่คู่ครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งยกนะครับ สัญญาณเตือนพี่เลี้ยงลงครับยกที่สอง ยกที่สอง เพชรนำโชคกับเมืองปักเล็ก และเขาเขา แข้ง บิด ไม่ได้จังหวะครับ ติดอยู่มุมเขา แข้งขวาโดนซ้ายโต้ ซ้าย เขา แข้งซ้ายครับ เพชรนำ โดนแข้งซ้ายอีกต่อยหมัด นี่อยู่ในช่วงยกที่สองนะครับ ซ้าย ซ้ายเมืองปากเล็กเพชรนำโชคยังเดินอยู่ครับ ขวาเพชรนำโชค ขวาและบัตรครับ ไปโดนใครครับ เพชรนำโชคขยับเข้าหา ปิดตัวแทงด้วยซ้ายครับ เมืองปากเล็กถีบ เพชรนำโชคขยับเข้าหาเมืองปากเล็กซ้าย หมดยกที่สอง ผ่านไปสองยกครับ ต่อจากคู่นี้สุดแดนสิทธิ์หนุ่มอาร์ตกับยอดศิลา สอศิลาชัยนะครับ ตามไปด้วยเพชรภูผาสอบุญเสน่ห์ยิมกับพัตรา ผ่านไปแล้วนะครับ สองยกต่อไปจะเป็นยกที่สามครับ สัญญาณเตือนพี่เลี้ยงลงครับยกที่สาม สองหมื่นแปดพันบาทจะเป็นของใครยกที่สาม เพชรนำโชคแดงเมืองปักเล็ก นั่นซ้าย โดนซ้ายครับ เอาแล้วครับเดินเข้าหาครับเพชรนำโชค ขวากับซ้ายแลกกัน ขวา ขวากับมัด ขวากับซ้าย แข้งขวาครับ ศอก โอ้โห เข้ามุมขาวเข้ามุมขาว เอาแล้วครับ โดนหมัดครับแตกครับ ต่อยหมัดครับเมืองปากเล็กแข้งซ้าย เอ๊ะ โดนแข้งครับ โต้โดนแข้งซ้าย โอ้โห โลกรุนแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับ แข้งซ้าย โดนศอก โอ้โห นี่เป็นยกที่สามนะครับ โดนเต็มที่ครับ